สวัสดีค่ะ เวลาเราเห็นข่าวภัยพิบัติใหญ่ ๆ อย่างเอ่อแผ่นดินไหวที่ทำให้ตึกถล่มในต่างประเทศเนี่ยนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนรู้จักหรือว่าคนไทยที่ไปทำงานที่นั่น แล้วเกิดหายตัวไปในเหตุการณ์นั้น มันก็อดคิดไม่ได้นะคะว่า อืม ถ้าคนคนหนึงหายไปนานๆเลยเนี่ย กฎหมายบ้านเราจะมองเรื่องนี้ยังไง จะถือว่าเขาเสียชีวิตไปเลยหรือเปล่าคะ
ครับ เรื่องนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ แล้วก็มีคนสงสัยกันเยอะเอ่อจริง ๆ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของไทยเราเนี่ยมีการกำหนดเรื่องนี้ไว้อยู่แล้วนะครับ ชัดเจนพอสมควรเลย แต่ว่านะ สิ่งแรกเลยที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนก็คือ การที่คนคนหนึ่งหายตัวไปเฉยๆเนี่ยถึงจะนานเป็นปีๆก็ตาม มันยังไม่ได้หมายความว่าเขาเสียชีวิตตามกฎหมายไปโดยอัตโนมัตินะครับ คือมันต้องมีกระบวนการทางศาลเข้ามาเกี่ยวข้องก่อนเสมอครับ
อ๋อค่ะ หมายความว่าต้องให้ศาลท่านมีคำสั่งออกมาก่อนใช่ไหมคะ ถึงจะนับได้ แล้วเอ่อปกติแล้วมันมีหลักเกณฑ์ยังไงบ้างคะกว่าที่เราจะไปถึงขั้นยื่นเรื่องให้ศาลพิจารณาได้เนี่ยค่ะ
ครับ หลักการทั่วไปเลยนะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าถ้าบุคคลคนไหนไปจากภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ของตัวเอง แล้วก็เอ่อไม่มีใครรู้แน่ ๆ เลยว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ตลอดระยะเวลา ห้า ปีเต็มๆ เมื่อครบ ห้า ปีแล้วเนี่ยผู้ที่มีส่วนได้เสียอย่างเช่นเอ่อทายาทหรืออาจจะเป็นเจ้าหนี้ หรือแม้แต่พนักงานอัยการเองก็สามารถยื่นคำร้องต่อศาลได้ครับ เพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งให้บุคคลคนนั้นเนี่ยกลายเป็นคนสาบสูญครับผม
ห้า ปีเลยเหรอคะ อืม ก็นานเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในกรณีพิเศษล่ะคะ อย่างที่เราคุยกันตอนต้น เช่น พวกเหตุการณ์รุนแรงอย่างแผ่นดินไหว หรืออาจจะเป็นเครื่องบินตก เรือล่มอะไรแบบเนี้ยอันนี้ต้องรอถึง ห้า ปีเหมือนกันไหมคะ หรือมีข้อยกเว้นอะไรบ้าง
อ่า อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ เพราะกฎหมายก็มองเห็นถึงสถานการณ์พิเศษพวกนี้เหมือนกัน ก็เลยมีข้อยกเว้นที่ช่วยลดระยะเวลาที่ต้องรอลงมาเหลือแค่ สอง ปีเท่านั้นครับ อยู่ในมาตรา หกสิบเอ็ด เหมือนกัน มีหลักๆอยู่ สาม กรณีครับ หนึ่ง คือ ท่านนับตั้งแต่วันที่การรบหรือสงครามสิ้นสุดลง ถ้าคนคนนั้นเนี่ยเขาอยู่ในการรบหรือสงคราม แล้วก็หายตัวไประหว่างนั้นเลย สอง คือถ้านับตั้งแต่วันที่ยานพาหนะที่เขาใช้เดินทางเนี่ยมันเกิดอับปาง ถูกทำลาย หรือว่าสูญหายไป และ สาม อันนี้น่าจะตรงกับพวกภัยพิบัติ คือท่านนับตั้งแต่วันที่เหตุอันตรายถึงแก่ชีวิตอื่น ๆ ที่นอกเหนือจาก สอง ข้อแรกเนี่ยมันได้ผ่านพ้นไปแล้ว ถ้าบุคคลนั้นตกอยู่ในอันตรายแบบนั้น
อ๋อ ค่ะค่ะ มีกรณียกเว้นที่ลดเหลือ สอง ปีด้วย แบบนี้นี่เอง ทีนี้พอครบกำหนดเวลาไม่ว่าจะ ห้า ปี หรือ สอง ปีตามข้อยกเว้นแล้วศาลท่านก็มีคำสั่งออกมาแล้ว ให้เป็นคนสาบสูญ ผลทางกฎหมายจริง ๆ มันคืออะไรคะ ถือว่าเสียชีวิตณตอนนั้นเลยหรือว่ายังไงคะ
ครับผม ตามมาตรา หกสิบสอง นะครับ พอกฎหมายบอกว่าเมื่อศาลสั่งให้เป็นคนสาบสูญแล้วเนี่ย กฎหมายจะให้ถือว่านะครับ ใช้คำว่าให้ถือว่าบุคคลนั้นถึงแก่ความตาย โดยจะถือว่าถึงแก่ความตายเมื่อครบกำหนดระยะเวลา ห้า ปี หรือ สอง ปีสุดแล้วแต่กรณีที่ว่ามานั่นแหละครับ แต่ว่านะมีจุดที่ต้องเน้นย้ำมากๆเลยคือ ถึงแม้กฎหมายจะบอกว่าให้ถือว่าถึงแก่ความตายไปแล้วก็จริง แต่ในทางปฏิบัติเนี่ย เนื่องจากว่ามันยังไม่มีหลักฐานมายืนยันการเสียชีวิตจริง ๆ จัง ๆ ได้เอ่อทางนายทะเบียนนะครับเขาจึงไม่สามารถออกใบมรณบัตรให้ได้นะครับทำได้อย่างมากก็แค่จำหน่ายชื่อบุคคลนั้นออกจากทะเบียนบ้านไปเท่านั้นเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะ คือเป็นแค่สถานะทางกฎหมายว่าถือว่าตาย แต่ยังไม่ใช่การยืนยันจริง ๆ ว่าตายแล้ว เลยไม่มีใบมรณบัตรให้ แล้วถ้าสมมติว่าเหตุการณ์หายตัวไปเนี่ยมันเกิดขึ้นนอกประเทศไทยล่ะคะ อย่างกรณีแผ่นดินไหวในต่างประเทศที่เรายกตัวอย่างกันตอนแรก อันนี้ยังใช้หลักเกณฑ์เดียวกันได้ไหมคะ เหมือนก่อนหน้านี้เราดูกันมามีข้อมูลจากกรมการปกครองพูดถึงเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เลย ตามข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยยืนยันว่าเรื่องสถานที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในหรือนอกราชอาณาจักรก็ไม่มีผลต่อการยื่นคำร้องครับ คือตราบใดที่ยังเข้าเงื่อนไขเรื่องเวลาการหายตัวไป คือ ห้า ปีหรือ สอง ปี แล้วก็เงื่อนไขที่ว่าไม่มีใครรู้ข่าวคราวเลยเนี่ยผู้มีส่วนได้เสียหรืออัยการก็สามารถยื่นคำร้องต่อศาลไทยได้ครับ โดยยื่นตามภูมิลำเนาของผู้ที่หายสาบสูญไป เพื่อให้ศาลท่านสั่งให้เป็นคนสาบสูญได้เหมือนกันเลยครับ ไม่ว่าเหตุจะเกิดที่ไหน
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ
ครับผม ดังนั้นถ้าจะให้สรุปแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือการหายตัวไปเนี่ยมันยังไม่เท่ากับการเสียชีวิตทันทีนะทางกฎหมาย ต้องเข้าเงื่อนไขเรื่องเวลาเสียก่อน คือ ห้า ปีหรือ สอง ปี แล้วแต่กรณีอย่างที่ว่าไป แล้วก็ต้องผ่านกระบวนการทางศาลโดยมีผู้มีส่วนได้เสียหรืออัยการเป็นคนไปยื่นเรื่องร้องขอ แล้วพอศาลสั่งแล้วเนี่ยถึงจะเรียกว่าถือว่าเสียชีวิตตามกฎหมาย แต่ก็ยังเป็นสถานะทางกฎหมายที่เอ่อไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันยังไม่มีใบมรณบัตรมายืนยันการตายจริง ๆ ซึ่งอ่าตรงนี้เองมันก็นำไปสู่คำถามอื่น ๆ ที่น่าคิดตามมาเหมือนกันนะครับ
นั่นสิคะ พอรู้ว่ากระบวนการมันเป็นแบบนี้มันก็ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ค่ะว่า แล้วในระหว่างที่รอ ไม่ว่าจะรอให้ครบ ห้า ปีหรือ สอง ปี หรือแม้กระทั่งหลังจากที่ศาลสั่งให้เป็นคนสาบสูญไปแล้วก็ตามเนี่ย ทางครอบครัว หรือว่าคนใกล้ชิดคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาควรจะจัดการเรื่องทรัพย์สินหนี้สิน หรือว่าภาระผูกพันต่างๆ ของผู้สาบสูญยังไงดีคะให้มันถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ไม่เกิดปัญหาอะไรวุ่นวายตามมาทีหลังได้ อืม น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องวางแผนแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลกันละเอียดละเอียดต่อไปเลยนะคะเนี่ย